สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven ค่ะ วันนี้มาที่ร้าน PengYou Cuisine and Specialty Bar นะคะ อยู่ตรงพระราม 9 หลังเดอะไนน์ซอย 41 ค่ะ เราจะพาไปกินเป็นบุฟเฟ่ต์ติ่มซำกัน ที่นี่มีบุฟเฟ่ต์ทั้งหมด 3 ราคาค่ะ คือ 690 นะคะ 990 และที่บุ๊งมากินวันนี้จะอยู่ที่ 1,290 บาทค่ะ ปกติจะเป็น 1,290 บาทบวกๆนะคะ แต่ถ้าจองผ่านลิงก์ที่บุ๊งนำมาแปะไว้ให้ก็จะเหลือราคาอยู่ที่คนละ 1,290 บาทเน็ตไม่มีบวกๆแล้วค่ะสำหรับบุฟเฟ่ต์ราคา 1,290 บาทเนี่ยจะรวมเครื่องดื่มเรียบร้อยค่ะ มีทั้งเก๊กฮวย ชาอู่หลงหอมหมื่นลี้ มีทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นค่ะ ชาค่ะพ่อ
จ้าครับใจครับใจ
นอกจากนี้ยังจะรวม mocktail 3 อย่างด้วยกันค่ะ Chinese Plum The Golden Passion Era of Roses Petal เชิญค่ะ
มันแปลกดีนะอันนี้
ในนี้มีเกากี้ด้วย
อืม
คือบวยอ่ะ
คน
ใช่อ่ะ ลองดู
มันมีความเค็ม อร่อยเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆอร่อย
เปรี้ยว หรออันนี้คือเปรี้ยวเลย แต่อร่อยสดชื่นมากค่ะ อันนี้คือเปรี้ยวหวานมีกลิ่นหอมกุหลาบ อันนี้ก็คือจะเปรี้ยวแบบสับปะรดเลยค่ะ อันนี้จะแบบเปรี้ยวๆเค็มๆของบ๊วยเนาะขวดนี้คือจิ๊กโฉนะคะ appetizer 2รายการนี้จะมีเฉพาะในบุฟเฟ่ราคา 1,290 บาทเท่านั้นนะคะ อันแรกก็คือปลาเงินทอดพริกเกลือ
แปะก๊วยคั่วเกลือ
ปลาเนี่ยคือกรอบเลยนะคะ แล้วก็มีรสเค็มๆ เผ็ดนิดๆค่ะ ที่เพิ่มมาอีกนะคะก็คือหมวด signature ติ่มซำซึ่งจะเลือกได้คนละ 1 รายการค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบแม่น้ำฮวงโห ตัวนี้จะเสิร์ฟพร้อมกับซอสก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ แล้วก็มี วาซาบิมาโยมาให้ด้วย ด้านนอกตัวนี้คือกรอบค่ะ กุ้งข้างในสดเด้ง ข้างบนมีความกรุบๆของไข่กุ้งด้วย ซอสจะออกรสเค็มหวานนะคะ ใส่ วาซาบิมาโยดู มันก็จะเพิ่มความครีมมี่แล้วก็แบบมีรสเผ็ดน้อยๆของวาซาบิค่ะ
ขนมจีบหอยเชลล์ซอสเอ็กซ์โอ
มีขนมจีบลูกใหญ่มากนี่ดู ข้างบนเป็นหอยเชลล์ซึ่งหอยเชลล์เนี่ยมีอยู่บนผักด้วยค่ะ
อ่าขอบใจลูก
ของคุณพ่อต้องกินให้หมดคำเดียว
คำมันใหญ่คำมันใหญ่
<laughs> ป้าลองคีบขึ้นมาให้ดูหน่อยว่ามันใหญ่ขนาดไหน
เออ เนี่ยหอยเชลล์ก็ใหญ่ละยังมีข้างล่างนี่อีก อืม สดหวาน
Black Golden ฮักเก๋าและหอยเป๋าฮื้อแป้งฮักเก๋าเนี่ยจะเป็นสีดำจากชาโคค่ะเสิร์ฟพร้อมกับหอยเป๋าฮื้อทั้งตัวเลย ป้าเอาเป๋าฮื้อไปกินหน่อย
อืม
โอ้ร้อน ป้าขอแอบชิมนี้ได้ไหม ผัก
ผักก็อร่อย
คือผักมันดูน่ากินมากเลยอ่ะ
อืม อร่อยอร่อยอร่อยทุกอย่างอ่ะ
อร่อย ร้อน ซุปเนี่ยเราจะเลือกได้คนละหนึ่งรายการนะคะตะกี้คุณพ่อเลือกกระเพาะปลาน้ำแดงไว้ ส่วนบุ๊งจะกินซุปเสฉวนไก่ฉีกค่ะซุปเกี๊ยวไข่กุ้งเนี่ยของโอเว่น ข้างบนจะเป็นเต้าหู้อ่อนนะ
อร่อยซุปก็อร่อย
ซุปเสฉวนก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วก็มีเผ็ดหน่อยๆนะคะ
อืม
ในหมวดของบาร์บีคิวนะคะสามารถสั่งได้แบบ all you can eat ค่ะมีทั้งหมูแดง หมูกรอบแล้วก็เป็ดย่าง เป็ดย่างค่ะ
<laughs>
เบิ้ล2ชิ้นหมูแดงสักชิ้นนะ
อืม แต่
หมูกรอบไหมคะ
หนึ่งชิ้น ใจดู
หมูกรอบที่นี่จะทำเป็นสไตล์หนังบางเฉียบเลยนะคะหมูนุ่มมันจะมีรสชาติในตัวอยู่แล้วก็คือจะออกรสเค็มนิดๆหรือใครอยากจะจิ้มนะคะก็เอาหมูกรอบจิ้มมัสตาร์ดได้นะ หรือจิ้มกับซอสนี้ก็ได้นะเขาให้มา อารมณ์คล้ายๆซอสพริกผสมมะเขือเทศอย่างนั้นนะติ่มซำทั้งของนึ่งและของทอดสามารถสั่งได้แบบ all you can eat นะคะขนมจีบกุ้ง ขนมจีบหมู ขนมจีบหมู burn ชีสฮักเก๋ากุ้ง ตีนเป็ดพะโล้น้ำแดงสาหร่ายไส้กุ้ง กุ้งนึ่งซอสมะนาวซี่โครงหมูนึ่งเต้าซี่ปลากระพงนึ่งมะนาวปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว ซาลาเปาไส้หมูแดง ซาลาเปาลาวาก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดง โอ้มันดูนุ่มมากเลยเนี่ย
นุ่มอันนี้นุ่ม
กุ้งทั้งคำเลยอ่ะดูสิทั้งตัวเนี่ยดู <laughs> แล้วมันอร่อยอยู่แล้วนะไม่ต้องจิ้ม
กินเป็ดเขา ชุ่มฉ่ำนุ่มอร่อย
มึงกินฮะเก๋าไป3ลูกแล้วเนี่ย
ลองดูกุ้ง นึ่งมะนาว
ที่นี่ติ่มซำเขากุ้งตัวใหญ่มาก ขนมจีบกุ้งนะคะ กุ้งทั้งชิ้นเลยอ่ะขนมจีบหมูไป
โอ้เย่
เดี๋ยวมากินตัวชีสให้เอง
อ้าว
<laughs> ขนมจีบหมู burn ชีสเนี่ยนะคะก็จะมีความหอมของชีสอยู่ข้างบนเนื้อหมูข้างในเนี่ยเขาก็จะปรุงรสมาเรียบร้อยมันก็จะนุ่มๆหอมๆนะถามโอเว่นดู
อร่อยฮะหอมมากเลยฮะ
ซี่โครงหมูเต้าซี่มันดูนุ่มดี นุ่มมากค่ะร่อนออกจากกระดูกเลยตัวสาหร่ายไส้กุ้งเนี่ยนะคะจะมีซอสมาอยู่แล้วก็ไม่ต้องจิ้ม แต่จริงตั้งแต่กินมาก็ยังไม่ได้จิ้มสักอันเลยนะ <laughs> ติ่มซำของทอดนะคะ ปอเปี๊ยะทอดไส้หมูแดง เกี๊ยวกุ้งทอด ฟองเต้าหู้ไส้กุ้งทอด หามซุยก๊อกไส้หมูกรอบและเป็ดย่าง ปอเปี๊ยะทอดไส้หมูกรอบและเป็ดย่างกุ้ยช่ายทอดขนมผักกาดผัดซอส XO ซาลาเปาไส้ฟักทองลาวาเจียน หน้าตามันดูแบบ
แปลกของแปลก
แครอท แป้งอร่อยมากข้างนอกจะกรอบข้างในคือนุ่มมากดูสิแล้วไส้ข้างในก็จะมีทั้งหมูกรอบและเป็ดย่างนะคะไม่ต้องจิ้มแล้วอร่อยเลยตัวแป้งเนี่ยจะมีรสหวานนิดๆ อร่อยมากเลยดิ
ปลาเงินเขาก็อร่อยอร่อยมาก
เนาะกรอบ เป็นซาลาเปาไส้ฟักทองลาวานะคะเจียนก็คือเอาไปนาบกระทะจนสีเป็นน้ำตาลอ่อนๆไส้คัสตาร์ดแต่ว่ามีกลิ่นหอมของฟักทอง
โอ้ อร่อย
ซาลาเปาไส้หมูแดง
ฟิว
ซาลาเปาลาวา เค็มๆมันๆสำหรับ main course นะคะสามารถเลือกได้คนละ1รายการค่ะที่บุ๊งเลือกมาวันนี้นะคะเป็นเมนูที่เขาแนะนำทั้งนั้นเลยโกยซีหมี่ไก่หมักอันนี้ของคุณพ่อ
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าปลาเต้าซี่อันนี้ของบุ๊งเองข้าวผัดหยางโจวของโอเว่นค่ะ
อีปี
ผัดถั่วแขกหมูสับใส่กาน่าฉ่ายค่ะ เค็มๆเนาะแล้วก็มีกลิ่น ทำอะไรเนี่ย คือมันมีกลิ่นหอมกระทะน่ะ มันเป็นเส้นใหญ่นะคะตัวนี้เป็นเห็ดออรินจิค่ะพริกหวาน ต้นหอม เส้นดีอะป๊าตัวเนี้ย
อืม
โอ้เสียดายป๊าไม่กินเต้าซี่เนาะ ขนมหวานนะคะสามารถสั่งได้แบบ all you can eat ค่ะไอศครีมโฮมเมดค่ะรสเผือกและมะม่วงวุ้นฮ่องกงชาหอมหมื่นลี้วุ้นฮ่องกงอูหลงดอกคำฝอยเต้าหวยน้ำขิงเต้าหวยของคุณพ่อค่ะ
ใช่ ใช่ครับใช่
มันไม่หวานมากอ่ะ
อืม เนื้อเต้าหวยดี
เหรอ อู้ เนื้อเต้าหวยดูดีมาก
นุ่มละเอียด
น้ำขิงก็กำลังดี
อ่าอร่อย
ในนี้มีแปะก๊วยด้วยและตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นมา 4 จ่าย 3 ค่ะเหลือเพียงคนละ 967 บาท 50 สตางค์เน็ตแล้วโปรโมชั่นนี้จะมีถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2568 นะคะ เมนูที่บุ๊งชอบมากที่สุด 3 อันดับแรกก็คืออันดับที่ 1 ยกให้ฮักเกากุ้งค่ะอันดับที่ 2 ยกให้ฮามซุยโกไส้หมูกรอบและเป็ดย่างอันดับ 3 มี 2 อย่างค่ะก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบแม่น้ำฮวงโห อีกอันที่บุ๊งชอบก็คือซาลาเปาฟักทองลาวาเจียนสำหรับขนมหวานนะคะบุ๊งชอบเต้าหวยน้ำขิง ป้าชอบอะไรคะ
ขนมจีบหอยเชลล์ซอส XO อันนั้นอร่อยมากให้เป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองก็เป็นฮะเก๋า อันดับสามเป็นปลาเงินทอดพริกเกลือ
I like the ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบแม่น้ำควงโข
โอ้นชอบข้าวผัดหยางโจวกับซาลาเปาไส้ฟักทองครับ
ถ้าไงเดี๋ยววุ้งป้าออโต้แล้วก็โอเว่นจะไปกินกันต่อแล้วนะคะแล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย